แนวทางของพี่คือตอนนั้น marketing ของพี่จะทำไงรู้ไหมการใช้ CEO เป็นคล้ายๆเป็นพรีเซนเตอร์นั่นแหละ
อืม
พี่10 ปีแรกพี่ ถามเลยดีกว่าพี่ไม่เคยออกรายการไหนบ้างที่ไป เล่าเรื่องเถ้าแก่น้อยเนี่ยสร้าง story ของเถ้าแก่น้อยเนี่ย ให้กับทุกคนฟังไปมหาวิทยาลัยเนี่ยไปพูดให้นักศึกษาฟังเนี่ยพี่ว่าไม่ต่ำกว่าแสนคนอ่ะเคยฟังพี่มา
อืม
อันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบรนด์เถ้าแก่น้อยมีการ engage กับ consumer อย่างใกล้ชิด คือความรู้สึกพี่อ่ะในขณะที่เราเล็กเราต้องตะโกน แต่ถ้าว่าเราโตขึ้นมาไหร่เราอาจจะต้องนิ่งขึ้น
อืม
ตอนนั้นน่ะ10 ปีที่สร้างเถ้าแก่น้อยก็ต้องยอมรับว่าเราพยายามตะโกนบอกว่าเราคือเถ้าแก่น้อยนะ
ครับ
เรามาทำวันนี้นะเราเป็นใครนะเรากำลังทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
เขาก็เลยใช้เรื่องเล่าใช้เรื่องราวใช้ประวัติของเขาเนี่ยในช่วงแรกๆที่ทำให้เถ้าแก่น้อยเนี่ยเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นยอดขายจากแบบหลักร้อยล้านเป็นหลัก500ล้านเป็นหลักพันล้านเนี่ยนะฮะคือคุณต๊อบก็ยอมรับเลยว่าเนี่ยเป็นการเติบโตจากการที่แกเนี่ยไปรับงานบรรยายเนาะทำให้เรื่องราวของเถ้าแก่น้อยเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะพอคนอินกับเรื่องราวของคุณต๊อบเนี่ยคนก็ไปอุดหนุนกับสินค้าและบริการผมเองคือหนึ่งในนั้นที่เราดู The Top Secret แล้วเรารู้สึกอินกับการทำธุรกิจอย่างมาก และเราได้ฟังเรื่องราวที่คุณต๊อบเนี่ยได้ ไปงานสัมมนาต่างๆเนาะหรือแม้กระทั่งไปบรรยายตามสถานที่ต่างๆใน YouTube เนี่ยเราก็อินกับ product เขาและเราก็เป็นคนหนึ่งที่อุดหนุนสินค้าและบริการของเขานะจนปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ย การสร้าง personal branding เนี่ยเป็นหนทางที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโต personal branding เนี่ยถือว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้แบรนด์เนี่ยของเถ้าแก่น้อยเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียว